สวัสดีครับ ผมเด็กชายจิรวัฒน์ พงษ์จำปา เลขที่ 2 อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านท่าหลวงนาคำ คุณครูผู้สอน นายแสนคม มนัสสา วันนี้ผมจะมาทำการรีดผ้า อุปกรณ์ในการรีดมีดังนี้ 1. ปลั๊กพ่วง 2. เตารีด 3. โต๊ะ 4. ผ้ารองรีด 5. ชุดทำการรีด เราไปดูวิธีการรีดเลยครับ เริ่มจากการรีดแขนเสื้อ โดยการตวัดซ้ายและขวา หลังจากรีดเสร็จวางไว้แบบนี้ และมารีดอีกข้าง รีดตวัดซ้ายขวาเหมือนข้างที่แล้ว และทำการรีดด้านในของเสื้อ รีดไปจนครบ และรีดเข้าในแขนเสื้อ หลังจากนั้นต่อไปรีดเสื้อด้านหน้า รีดตวัดซ้ายขวา ตรงกระดุมก็รีดตวัดซ้ายขวาได้ จับสายขึ้นดีๆ รีดไปเรื่อยๆ แล้วยกขึ้นมา จับดีๆ ตรงบริเวณถุงแขนถุงเสื้อ รีดแบบนี้ ทำการรีด ทำแบบเดียวกันกับอีกด้านที่เรารีดเมื่อกี้ แต่ด้านนี้จะไร้กระดุม เราจึงรีดง่ายกว่าเดิม เราทำการยกสายด้วย เดี๋ยวสายติดขัด เรารีดไปเรื่อยๆ ตรงถุงเสื้อ ก็รีดไปปกติ เหมือนที่เคยรีด หลังจากนั้น เราจะทำการพับกีบ วิธีพับกีบเราจะจับตรงบริเวณป้ายปักของเสื้อ จับแบบนี้ เราพยายามให้สองอันเป็นให้มันชนกัน ต่อไปเราจะทำการรีดกีบเสื้อผ้าเพื่อทำให้เสื้อผ้าสวยงาม โดยการรีดเราจะรีดลงไปเรื่อยๆ จนสุด ทำแบบนี้กีบเสื้อผ้าจะได้สวย หลังจากนั้น เราทำการถอดปลั๊กหรือปิดไฟ แล้วม้วนสาย แล้วตั้งไว้แบบนี้ เพื่อจะทำการลดอุณหภูมิรอ หลังจากเรารีดเสร็จมาดูผลงานของเรากัน ผลงานของเราก็จะออกมาดูดี ดูจากแขนเสื้อไม่มีรอยยับ และตรงนี้ก็พอเห็นได้ว่ารอยยับนิดหน่อย แล้วถุงเราก็พอดำได้ ด้านหลังที่เราทำกีบ ผมอาจจะทำไม่ตรงนะครับ แล้วก็มีรอยยับนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ผลงานออกมาใช้ได้ครับ ขอบคุณครับ